สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพรสวรรค์
อือหือ อ่ะฮะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีโดยไพ่ยิปซีนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
ค่ะ โต
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
อืม
17 ตุลาคมจนถึง 15 พฤศจิกายนค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณตุลบ้างนะคะในเดือนสิงหาคมค่ะถ้าคุณทราบลัคนานะคะให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะจะแม่นยำมากๆเลยตัวตนคุณจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ค่ะ
อืม มาเลยค่ะคุณโต
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
แหมคุณเนี่ยนะเป็นคนที่น่ารู้จักบ้านจังเลยเดือนนี้ เดือนนี้เป็นเดือนลาภะลาผล
ค่ะ
เป็นเดือนที่แบบเหมือนกับว่ามันมีความโชคดีสิ่งดีๆหรืออะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
แต่ดาวประจำตัวเนี่ยมีการเดินถอยหลังนิดนึงนิดนึงนิดนึงก็อย่าไปตื่นเต้นกับมันเลยน้องตาช่างคือเราก็พยายามแบบเขาเรียกว่า control จุดยืนของเราให้ได้ก็จบ
ดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์ที่ริต้าบอกไว้ว่าอาจจะต้องมีการกลับมาให้คุณคิดอีกรอบหนึ่ง
หรือบางคน
โดยเฉพาะเรื่องความรักการเงินและก็ความสุข
ใช่ นั่นแหละมันเหมือนกับบางคนอาจจะมีเรื่องการโยกย้ายอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วกลับไปสู่จุดเดิมไงก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตฉันทำไมมันถอยหลังจริงๆไม่ใช่มันเหมือนเราอ่ะต้องกลับไปเพื่อที่จะทำมันให้ดีนั่นเองเนาะมาเป็นอัศวินดาบค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ โอเคค่ะ
จะไปฟ้าฟันใครคะ
กลับไปจัดการกลับไปจัดการ
นะ
ค่ะ
ทะลุเลยนะเหินเลยแล้วมากับสองดาบด้วยเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
คือคุณนะมีความแบบเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองแล้วแต่เราจะบอกว่ามั่นใจเถอะสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในณเวลานี้ด้วยโดยเฉพาะเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ดีแล้วแล้วก็ดีดีสุดๆแล้วด้วยไม่ได้ถึงกับว่าแย่แต่มันเพียงแค่ว่าอาจจะมีเรื่องเก่าๆวนกลับมาแล้วมันทำให้เหมือนตัวเราอ่ะวนกลับไปอยู่ในจุดเดิมเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวะฉันไม่
ค่ะ อืม ไม่ต้องงงค่ะไม่ต้องงง
ทำไมฉันยังไม่พ้นเคราะห์หรอฉันยังนู่นนี่นั่นหรอคุณไม่ได้มีเคราะห์อะไรคุณไม่ได้ดวงตกคุณไม่ได้แย่อะไรเลยแต่เพียงแค่การย้อนเนี่ยมันเหมือนกับการต้องกลับไปทำให้มันดีที่สุดนั่นเอง
ริต้าเสริมให้นิดนึงค่ะก็คือบางทีมันมีเรื่องที่เราจะต้องอยากจะจัดการเรื่องดราม่าเรื่องอะไรที่เราอยากจะเอาออกปลดปล่อยไม่ได้สักทีณช่วงระยะเวลานี้เนี่ยแหละค่ะจะเป็นช่วงที่คุณจัดการได้อย่างที่แบบว่าสบายใจ
ใช่แล้วค่ะมาดูการงานกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การงานคุณเป็น เด็กถือเหรียญค่ะ
โอ้เออ
การงานก็ยังมีความสนุกสนานอยู่นะก็ยังมีความแบบเขาเรียกว่า
ค่ะ
alert ยังมีอะไรที่สนุกสำหรับการแบบทำงานของคุณยัง enjoy ได้อยู่นะ
งานมาเงินมา
โอ้ แล้วมากับ8ดาบค่ะแต่คุณก็อึดอัดไงเพราะอย่างที่บอกว่าในเวลาเนี้ยเดือนเนี้ยเราไม่มีอย่างเดียวคือความมั่นใจนอกนั้นเรามีหมดเลยค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ
เรามีงานเรามีเงินเรามีทุกสิ่งทุกอย่างเรามีความรักตัวเองเรามีความรักคนรอบข้างหรืออะไรต่างๆเรามีทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์หมดยกเว้นความมั่นใจ
อืม ค่ะ อืม
ไม่รู้จะให้ยังไงสิถ้าอยู่ข้างบ้านเดี๋ยวจะเดินไปให้เลยคือต้องบอกอย่างนี้ว่าเนี้ย8ดาบออกมาเหมือนกับสไตล์แบบอึดอัดอึดอัดมากอึดอัดจนทำอะไรก็
<laughs> นอยนอยไงนอย
รู้สึกว่า
นอยภายใน
ติดขัดไปหมดแหมเขาเรียกว่าอยากจะให้เสริมภูมิคุ้มกันวัคซีนในเรื่องความมั่นใจมากๆเลย
คือใจเนี่ยมันไปถึงปากซอยแล้วแต่จริงๆบางทีอาวุธมันเหมือนแบบว่ารองเท้าอะไรที่จะใส่เดินหน้าไปมันยังไม่ครบหรือว่า
ลืมอยู่ที่บ้าน <laughs>
<laughs> คือมันแบบว่ายังหารองเท้าไม่เจอยังหาถุงเท้าไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยยังเดินไปไม่เต็มที่ยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมแค่นั้นเองไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนเลยนะเป็นเจ้าของกิจการคุณก็ไม่มีความมั่นใจในเวลานี้จะไปคุยอะไรกับใครก็รู้สึกว่าไม่กล้ารับปากก็รู้สึกนู่นนี่นั่นเหมือนตื่นตระหนกไปทุกเรื่องเลยหรือแม้กระทั่งคุณรับราชการเป็นหัวหน้าเป็นอะไรต่างๆนานาคุณก็ยังรู้สึกไม่มั่นใจในการที่จะสั่งงานในการที่จะดุว่าหรือจะตักเตือนใครคุณก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะทำดีไหมฉันจะพูดดีไหมหรืออะไรยังไงคือตอนนี้คุณขาดอย่างเดียวคือสิ่งนี้เพราะนั้นคุณต้องใจนิ่งๆก่อนนิ่งให้เป็นก่อนตั้งสมาธิให้กับตัวเองก่อนสมาธิก็นำไปสู่ปัญญาก็จะเกิดขึ้นมาเองทำให้คุณรู้สึกว่าฉันสามารถที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ทำมันได้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะคะมาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การเงินคุณเป็น The Fool ค่ะ
เออเออ
คือบอกแล้วว่ามีทุกอย่างยกเว้นความมั่นใจ
ค่ะ
<laughs> ในเวลานี้มีทุกอย่างเลยค่ะนะ
อือฮะ
เหลืออย่างเดียวเลยคือความมั่นใจแล้วมากับนี่ค่ะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ค่ะ
Strength
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมคือสังเกตไหมใบหนึ่งดีมากลันลามีความสุขสมบูรณ์มากรู้สึกสบายใจแต่อีกใบหนึ่งดูเก็บอารมณ์ดูสะกดทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องการเงินการทองต้องบอกว่าเอ้ยการเงินการทองไม่ได้เสียนะ
ค่ะ
The Fool คือความสบายใจความสุขแบบเราสามารถที่จะชิลๆแล้วเดือนนี้ลาภะมีโชคลาภด้วย
ค่ะ อืม
มีน้ำจิ้มนู่นนี่นั่นหรืออะไรต่างๆนะบางคนลาภปากลาภท้องคือมีคนมาแบบเลี้ยงหรืออะไรต่างๆนานาหรือตัวคุณเองอาจจะมีความโชคดีในหลายๆเรื่องเรื่องการเงินแต่มากับ Strength เนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจในการลูบหัวสิงคือกลัวๆก็กล้าในการแบบจะจ่ายหรือในการจะเฮ้ยฉันอยากได้อันนี้แต่ฉันไม่กล้า
อืม อืม
เช็คเช็คเช็คอยู่นั่นแหละแล้วก็แบบอะไรนู่นนี่นั่นแล้วกลัวด้วยนะช่วงนี้แบบกลัวโดนหลอกกลัวโดนโกงกลัวสารพัดสารเพคือเป็นช่วงจังหวะที่ไม่มีความมั่นใจเลย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ขาดแค่อย่างเดียวไปหาเสริมเอานะ
อ่าความรัก
มาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ โอ๊ยเหนื่อยอ่ะ <laughs> คือต้องบอกอย่างนี้เลยว่าคุณก็ยังไม่มั่นใจเรื่องความรักอีกอยู่ดีนะคะไพ่ออกมาเป็น7ดาบค่ะ
ค่ะ
อีหยังคุยกันก่อนแม่ <laughs>
<laughs>
คือจังหวะเป็นแบบนี้เลยแล้วมากับ The Tower ด้วยคือต้องบอกว่าความเขาเรียกว่าสีดำๆเทาๆเนี่ยนะมันออกไปหมดแล้วมฤตยูเนี่ยมันเคลื่อนพ้นออกไปแล้วตอนนี้ราหูกับพฤหัสเนี่ยเขาเล็งลัคนามาแต่พฤหัสดันมาจากเรือนอริส่งผลทำให้ตัวคุณก็รู้สึกว่าถ้าคนที่คุยอยู่ในเวลานี้ก็รู้สึกว่าฉันเช็ค
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
backup เขาไม่ได้เลยอ่ะฉันไม่รู้ว่าเขามีใครซ่อนอะไรไหมหรืออะไรคือมีความไม่มั่นใจเลยในเรื่องแบบคนคุยก็ไม่มั่นใจนะหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เขาพูดมาจริงไหมหรืออะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นถ้ามันยังมีคำถามอยู่ในใจก็ยังไม่ต้องปักใจว่าเป็นคนนี้เราถ้ายังโสดอยู่นะมีสามารถที่จะเลือกได้คุยได้แล้วก็สามารถที่จะแบบเหมือนกับว่าคุยคนนี้คนนั้นไปเป็นเพื่อนไปก่อนยังไม่ต้องเปิดเผยตัวจริงแต่สำหรับคนมีคู่ไม่มั่นใจไม่ได้ค่ะในเวลานี้ไม่มั่นใจโดนตีตายเลยเพราะฉะนั้นในเวลานี้พยายามประคองละกันใช้คำว่าประคองเพราะดาวคู่อยู่ในเรือนวินาศด้วยก็ทำให้ตัวคุณก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรติ่งๆของความแบบได้กลิ่นอะไรบางสิ่งบางอย่างก็อย่าไปสะกิดให้มันเป็นแผลขึ้นมานะพยายามประคองไปก่อนเดือนนี้แล้วเดือนหน้าค่อยว่ากันแต่ไม่ได้มีปัญหาหนักเนาะมาดูบทสรุปเลยค่ะว่าเป็นยังไง
อืม อืม ค่ะ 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 บทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
บทสรุปคุณเป็น4ไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
นี่แหละเสาหลักเลยนะคะนี่คือความมั่นคงเลยแน่วแน่เลยสำหรับเดือนหน้านะคะแล้วก็มากับอัศวินถ้วย
อือฮึ โอเคค่ะ
ที่อย่างเงี้ยมั่นแหละ <laughs> เริ่มแบบนะชูก็
บทสรุปไงบทสรุป
เริ่มมั่นใจเพราะฉะนั้นเหมือนไม่มั่นใจอยู่ช่วงประมาณต้นเดือนช่วงต้นเดือนไปเรื่อยๆแล้วพอช่วงไปปลายเดือนหน่อยจะข้ามไปอีกเดือนหนึ่งเริ่มมีความมั่นใจแล้วเริ่มที่จะทรงพลังไว้ได้แล้วว่าเฮ้ยฉันต้องอยู่อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้คือสามารถที่จะเดินไปได้แล้วไม่ได้ติดขัดอะไรแล้วปลายเดือนถือว่างามมาก
อือฮึ อ่า ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังกังวลใจยังหงุดหงิดใจยังรู้สึกไม่สบายใจให้รู้ไว้เลยว่าคือตอนนี้เป็นช่วงที่การทำงานภายในของคุณกำลังตัดสินใจแต่ไม่ต้องรีบค่ะช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ยิ่งเงียบยิ่งดังเป็นช่วงที่คุณวัดผลข้างในว่าคุณรักอะไรกันแน่ความสุขของคุณอยู่ตรงไหนกันแน่อะไรที่ทำให้คุณเติบโตกันแน่อะไรที่ดึงรั้งหรือว่าถ่วงคุณไว้กันแน่เป็นช่วงที่คุณจะกลับมา evaluate หรือว่ากลับมาตัดสินใจอีกรอบหนึ่งวัดใจอีกรอบหนึ่งค่ะไม่ต้องรีบค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ทำงานภายในเยอะนิดนึงค่ะเราสองคนจะเป็นกำลังใจให้นะคะ
เดี๋ยวจะขายความมั่นใจให้ค่ะ
<laughs> เราสองคนเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> นะ ค่ะสวัสดีค่ะ